สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ In Garden Hut Cafe ค่ะ เดี๋ยวนิชานะคะ จะพาไปชมรอบๆ แล้วก็จะถ่ายรูปไปฝากทุกคนค่ะ บรรยากาศที่นี่เป็นบรรยากาศสวนลมลื่นนะคะ ร้านอาหารมีมีที่นั่งให้สวยๆนะคะ มีเรือให้พายด้วยนะคะ
ขาขึ้นสะพาน ไม่น่าจับนะลูก